ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวฟ้ายามเย็นทางสถานีฟ้าวันใหม่ค่ะ วันนี้วันศุกร์สิ้นเดือนนะคะ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันฮาโลวีนด้วยนะคะ พบกับหนิงนันทิญา จิตตโสภาวดีค่ะ
ผมปูจิตกร บุษบาครับ
ต้นวรเทพสุวัฒนพิมพ์ครับ
เสียงก็นุ่มจริงๆนะฮะ
เจ็บคอ
ใช่ไหม
<laughs>
วันนี้เสียงนุ่มมากเลย ต้อนรับวันฮาโลวีนเหรอคะ
วันนี้เจ็บคอครับ
เจ็บคอ คอเป็นไรคะไปตะโกนที่ไหนมาคะ
คอ
เมื่อวานพูดเสียงดังไงในรายการอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไรครับ
เออจริง เมื่อวานนี้พูดเสียงดังมาก
อืม
พอออกจากรายการไปโดนพี่ปูเอาไม้หน้าสามตีคอครับ วันนี้ก็เลยพูดไม่ได้
ตีคอหรือโดนเตะก้านคอ
โดนเตะก้านคอ ร้อนในครับ ร้อนใน เป็นเม็ดร้อนในอยู่ในคอ
โอ้ส่งกำลังใจมาเชียร์พี่ต้นได้นะคะ สี่หกสี่
ฮะ
สองหนึ่งสองสาม ขนาดร้อนในนี่ยังมีคนสงสาร ขนาดไหนเนี่ยส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้
จริงเหรอ
<laughs> วันนี้นอกเหนือจากวันฮาโลวีนแล้วก็เป็นวันที่ถ้าเราดูใน
ค่ะ
Facebook ของมวลมหาประชาชนเนี่ยทุกคนจะหยิบภาพถ่ายเก่าๆเมื่อครั้งที่ตัวเองได้ออกมาทำหน้าที่พลเมืองของประเทศด้วยการชุมนุมเรียกร้องความถูกต้องให้เกิดขึ้นคนละรูปสองรูปต่างก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการชุมนุมกับกปปส.วันนี้ก็เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของการตั้งเวทีเริ่มต้นที่หน้าสถานีรถไฟสามเสนนะครับหลังจากนั้นก็ขยับไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินก่อนที่จะกระจายออกไปอีกหลายที่ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะก่อนที่จะมาเป็นเวทีชัตดาวน์กรุงเทพแล้วก็กลับมารวมกันที่สวนลุมพินีก่อนจะย้ายไปที่สะพานมัฆวานรังสรรค์แล้วก็มีการเข้าควบคุมอำนาจของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เสียก่อนนะครับ
ฮะ
ค่ะ วันนี้หลายคนที่ได้มีโอกาสร่วมอยู่ในประวัติศาสตร์ การปฏิรูปแล้วก็เปลี่ยนแปลงประเทศไทยโดยกปปส.เนี่ยนะคะ ก็นอกจากจะได้มีโอกาสที่จะเอาภาพเมื่อหนึ่งปีก่อนช่วงเวลาระหว่างนั้นเนี่ยเอามาโชว์กันแล้ว ยังได้มีโอกาสที่จะได้นึกถึงนกหวีดด้วย
ครับ
นะคะ เพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญในการเรียกร้องในครั้งนี้ค่ะ ก็เลยถือโอกาสนำเอานกหวีดเซตของทาง Blue Sky Direct ที่จัดทำขึ้นเนี่ยเอามาโชว์อีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้เอามาโชว์อย่างเดียวนะคะ เอามาขายด้วย
ครับยังพอมีให้สั่งซื้อเป็นที่ระลึกได้นะครับไม่ได้เอาไปยุยงปลุกปั่นที่ไหนนะฮะแต่ว่าเรามีความหลังที่เราประทับใจร่วมกัน
นะคะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ นกหวีดในกล่องแบบนี้คงไม่สามารถจะแสดงอัตลักษณ์อะไรได้มากมายนะคะ แต่ว่าสามารถจะสร้างรายได้ให้กับพนักงานชาวฟ้าวันใหม่ได้มากมายทีเดียวนะคะ
ฮะ
ยังคงมีอยู่ในสต็อกไม่ว่าจะเป็นนกหวีดเซตแบบนี้ หรือจะเป็นนกหวีดเงินแล้วก็นกหวีดทองนะคะ นกหวีดทองรู้สึกจะเหลือประมาณ เก้า ตัว ยังไม่ขยับไปไหนเลยนะคะ
ครับเป็นพิงโกนะครับฮะ <laughs>
ก็สั่งมาได้ที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศู ห้าห้าห้า ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
นกหวีดเงินนะสวยมาก
สวยลงยาเป็นลายธงชาติเลยนะคะ
ลงยาเป็นธงชาติสวยจริงๆฮะ
ค่ะ เมื่อกี้พี่ปูได้เล่าไล่เรียงไปให้เห็นภาพแล้วแต่ว่าเราจะได้เห็นภาพมากขึ้นค่ะ
ครับ
ทางฟ้าวันใหม่ได้มีการจัดทำรายงานพิเศษขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นภาพจุดเริ่มต้นเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาจากที่สถานีรถไฟสามเสนมาจนกระทั่งถึงวันที่ทางคอสอชอนั้นเข้ามายึดอำนาจนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงและปฏิรูปประเทศไทยค่ะ
พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ พี่น้องทั้งหลาย ได้แถลงการกันอย่างเป็นทางการแล้ว ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ ให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าเราทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ใครมีนกหวีด เป่าพร้อมกับผมณบัดนี้
สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครบรอบหนึ่งปีของการชุมนุมกลุ่มกปปส หรือคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งถือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทย ที่ทำให้คำว่ามวลมหาประชาชน และสัญลักษณ์การเป่านกหวีด กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นเมื่อเย็นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่สถานีรถไฟสามเสน นายสุเทพเทือกสุบรรณ พร้อมด้วยแกนนำและสสของพรรคประชาธิปัตย์ ได้จัดชุมนุมใหญ่ครั้งแรก
เขา ว่าผมเปิดเผย
เพื่อคัดค้านการออกร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม แก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมือง หรือที่เรียกกันว่า ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งมีนัยยะว่าจะล้างความผิดให้กับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้เป็นพี่ชาย
เราลุกขึ้นต่อสู้ครั้งนี้ ด้วยวัตถุประสงค์อะไร
หลังจากชุมนุมอยู่ที่บริเวณสถานีรถไฟสามเสนมาจนถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน นายสุเทพได้ประกาศนำมวลชนเดินเท้าไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนิน เพื่อปักหลักชุมนุมตั้งเวทีใหญ่ และเรียกระดมพลใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ภายใต้ชื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกามวลมหาประชาชนคนไทยใจเกินล้าน ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่มีประชาชนจากทุกสารทิศทั่วประเทศ ได้มาเข้าร่วมชุมนุมเกินกว่าหลักล้านคน และประกาศให้ประชาชนร่วมกันทำอารยะขัดขืน ภายใต้การชุมนุมสงบโดยปราศจากอาวุธ
การชุมนุมยังมีมาอย่างต่อเนื่องจนมาถึงวันที่ เก้า ธันวาคม กปปส.ประกาศเดินขบวนล้อมทำเนียบรัฐบาล และในช่วงเช้าของวันนั้นเองเวลาประมาณ เก้านาฬิกา นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
เมื่อถึงจุดที่มีความคิดขัดแย้ง
ออกแถลงการประกาศทูลเกล้าทูลกระหม่อม
อาจจะนำมาซึ่งความแตกแยกของคนในชาติ
พระราชกฤษฎีกาขอยุบสภาผู้แทนราษฎร
และมีความรุนแรงจนอาจเกิดความสูญเสียขึ้น
แต่คณะรัฐมนตรีจะยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
การคืนอำนาจให้กับประชาชนเป็นผู้ตัดสิน
จนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
ด้วยการยุบสภา
ขณะนั้นเองศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยหรือสรส ที่มีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเป็นผู้อำนวยการสั่งเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังอยู่บริเวณโดยรอบจนทำให้เกิดการปะทะกับผู้ชุมนุมมีการยิงแก๊สน้ำตาจนทำให้ผู้ชุมนุมบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก เมื่อการเรียกร้องของมวลมหาประชาชนมุ่งยกระดับไปสู่การล้มระบอบทักษิณและเรียกร้องให้มีการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งท่ามกลางการรักษาการนายกรัฐมนตรีของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ยี่สิบสอง ธันวาคม กปปส.ประกาศใช้มาตรการปิดกรุงเทพหรือชัตดาวน์แบงคอก ห้าแยกธุรกิจของเมืองหลวงเป็นเวลาครึ่งวันและในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศปิดกรุงเทพ เจ็ด แยกธุรกิจเต็มวัน ได้แก่แยกปทุมวัน แยกราชประสงค์ แยกอโศก แยกศาลาแดง ห้าแยกลาดพร้าว อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ และแจ้งวัฒนะ รวมทั้งยังเกิดปรากฏการณ์กำนันสุเทพเดินเท้าตามถนนสายต่างๆขึ้นทั่วกรุง โดยมีประชาชนทยอยออกมาสมทบทั้งให้กำลังใจและทุนทรัพย์อย่างมากมายมหาศาลเพื่อแสดงพลังสนับสนุนการชุมนุมอย่างเปิดเผยในทุกภาคส่วน จนมาถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กปปส.ประกาศกลับคืนถิ่นมาที่สะพานมัฆวานรังสรรค์อีกครั้ง เพื่อประกาศชัยชนะหลังจากที่ชุมนุมกันมาอย่างยาวนาน แต่เหตุการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นเมื่อสรส.ออกมาตรการขอคืนพื้นที่การชุมนุมในขณะที่การชุมนุมของกลุ่มนปช.ก็ปลุกคนคิดเห็นต่างออกมาชุมนุมบนถนนอักษะเช่นกัน วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นได้ลงนามประกาศพระราชบัญญัติกฎอัยการศึก จัดตั้งกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยพร้อมบังคับใช้กฎอัยการศึกเพื่อควบคุมสถานการณ์ และเพียงสองวันจากวันนั้น ยี่สิบสอง พฤษภาคม พลเอกประยุทธ์และผู้บัญชาการเหล่าทัพได้ประกาศเข้าควบคุมอำนาจและประกาศจัดตั้งคณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งทำให้กปปส.ประกาศยุติการชุมนุมนับจากวันนั้นเป็นต้นมา แม้กปปส.จะยุติการชุมนุมลงแต่ถือเป็นผู้จุดประกายการเริ่มต้นของการปฏิรูปประเทศตามที่คสช.กำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติมีการตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติขึ้นซึ่งเส้นทางการปฏิรูปเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีขึ้นในอนาคต เพิ่งจะเริ่มต้น
ครับ
ครับ
ใครมีความทรงจำที่ดีวันไหนเวลาไหนเวทีไหนวันนี้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเล่าสู่กันฟังได้ตลอดเวลาที่รายการของเราออกอากาศอยู่ได้เลยนะครับ
ครับ
ที่ศูนย์ไม่ต้องศูนย์สองนะสี่หกสี่ สองหนึ่งสองสามนะครับผ่านข้อความมาได้เลยแล้วก็ท่านอื่นๆที่ชมอยู่ก็จะได้เห็นเรื่องราวเหล่านั้นเพราะว่าการชุมนุมเนี่ยพื้นที่มันใหญ่มากบางทีความประทับใจของแต่ละคนที่ได้เจอเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ถูกเล่าสู่กันฟังวันนี้เป็นวันวันปล่อยผีวันฮาโลวีนฮะเล่าสู่กันฟังได้นะครับเรื่องดีๆมีไว้เติมเต็มซึ่งกันและกันครับ
อืม
ทีนี้สกู๊ปที่เราได้ดูไปเนี่ยไม่ได้ดูเพื่อให้เราฮึกเหิมว่าพวกเราเป็นใครทำอะไรมาแต่มันเป็นภาพสะท้อนว่ากระบวนการในระบบรัฐสภามันล้มเหลวเพราะตอนนั้นเกิดเผด็จการรัฐสภาขึ้นทำให้การตรวจสอบการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านในสภาไม่สามารถทำแทนประชาชนได้เลยประชาชนจึงจำเป็นต้องออกมาทำหน้าที่ของตัวเองในการตรวจสอบและถ่วงดุลกับรัฐบาลไม่อยากเห็นภาพอย่างนั้นอีกทำระบบรัฐสภาให้มีคุณภาพนะครับกำจัดเผด็จการรัฐสภาออกไปด้วยกระบวนการปฏิรูปจะใช้เครื่องมืออะไรล้อมรั้วป้องกันก็ทำกันซะตั้งแต่ตอนนี้นะครับในเมื่อมีสปช.ครบสมบูรณ์แล้วเดินหน้าทำงานได้แล้วตอนนี้ก็รอเพียงพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเท่านั้นนะครับสมาชิกสภาปฏิรูปก็สามารถที่จะประชุมและเดินหน้าทำงานกันได้อย่างเต็มที่นะครับนอกเหนือจากการมีเผด็จการรัฐสภาที่ไม่ยอมเปิดโอกาสให้สสฝ่ายค้านทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรตามกฎกติกาของระบอบประชาธิปไตยได้อย่างเสรีแล้วนะครับยังใช้อำนาจของเสียงข้างมากหักหานแม้กระทั่งขั้นตอนของกฎหมายต่อเติมนะครับกฎหมายที่เสนอเข้าไปร่างที่รับหลักการไว้ถูกแก้ไขถูกปลอมแปลงเอาไปพิจารณาประธานรัฐสภายังคงค้างคาอยู่ในกระบวนการถอดถอนวันนี้ก็ยังไม่เดินหน้าไปไหนนะครับนอกจากนี้แล้วเรายังเห็นความอ่อนล้าของการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจโดยองค์กรอิสระในเวลานั้นประชาชนทนไม่ไหวครับในเมื่อองค์กรอิสระทำอะไรไม่ได้ทั้งทั้งที่กฎหมายเขียนไว้ว่ามีหน้าที่ต้องทำประชาชนก็ลงมือตรวจสอบและถ่วงดุลด้วยตัวเองภาพดังกล่าวจึงเกิดขึ้นนะครับอีกความล้มเหลวหนึ่งก็คือความล้มเหลวของสื่อมวลชนครับสื่อมวลชนไม่ได้ให้ข้อมูลไม่ได้ให้ความเป็นจริงอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แก่ประชาชนประชาชนจึงต้องมาแสวงหาข้อเท็จจริงในที่ชุมนุมบนเวทีของการชุมนุมจึงมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่คนไทยต้องรู้แต่สื่อมวลชนไม่รายงานปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสกู๊ปที่เราดูกันไปจึงไม่ใช่แค่ขบวนการหนึ่งขบวนการใดแต่มันสะท้อนความล้มเหลวขององคาพยพในระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาที่ผ่านมาด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ หลังจากการเข้ามา ควบคุมอำนาจโดยคณะรักษาความสงบเรียบร้อยหรือคสช.นะคะ มวลมหาประชาชนก็ได้สลายการชุมนุม ส่วนหนึ่งที่เป็นแกนนำโดยเฉพาะ
ทั้งน้ำตานะท่านน้องบอกว่าแยกย้าย่จากกันทั้งน้ำตา
ใช ใช่ค่ะ แต่เป็นน้ำตาแห่งความหวังนะคะว่าการเข้ามาควบคุมอำนาจของคสช.นั้นเนี่ยจะช่วยประคับประคองแล้วก็ทำให้ประเทศนั้นเดินหน้าต่อไปได้จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้นี่แหละค่ะ
<laughs> ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าในฐานะของแกนนำของมวลมหาประชาชนอย่างเช่นลุงกำนันเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสนะคะ เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปในช่วงระหว่างของการชุมนุม แล้วก็ระหว่างนั้นเองก็มีการเชิญชวนเหล่ามวลมหาประชาชนนั้นเนี่ยได้ร่วมบวชเพื่อที่จะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ วันนี้ที่สวนโมกขพลารามค่ะ ก็มีงานทำบุญครบรอบหนึ่งปีของกลุ่มกปปส.ด้วยนะคะ วันนี้ที่วัดสวนโมกขพลารามค่ะ กลุ่มแกนนำกปปส.นำโดยนายสาธิตวงศ์หนองเตยนายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์นายอิสระสมชัยนายชุมพลจุลสายนายเอกนัฏพร้อมพันธ์และก็อีกหลายท่านทีเดียวนะคะ เดินทางมาร่วมทำบุญครบรอบหนึ่งปีของการชุมนุมของกลุ่มกปปส.มีการจัดพิธีทางศาสนาระหว่าง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม ด้วยการจัดอุปสมบทหมู่รุ่นแรก หนึ่งร้อยสามสิบหก รูป ภายใต้ชื่อโครงการบวชพระเพื่อปฏิบัติธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าอยู่หัว และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตจากการชุมนุมของกปปส.ที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้มีผู้ที่สนใจร่วมบวชรวม ห้าสิบ รายด้วยกันค่ะในโอกาสนี้พระสุเทพประภากโรนะคะ ประธานโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ได้ปาฐกถาธรรมพิเศษให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมโครงการ โดยกล่าวว่าย้อนกลับไป สามสิบเอ็ด ตุลาคมของปีที่แล้ว มวลมหาประชาชนได้ไปสู้อย่างมีสันติ วันนี้ครบรอบหนึ่งปี ให้จดจำไว้เป็นอุทาหรณ์เพื่อสอนลูกหลานว่าหัวใจที่ยิ่งใหญ่วีรชนเหล่านั้นเป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญ แม้ว่าทุกคนญาติพี่น้องเพื่อนพ้องจะเสียใจ แต่ก็ต้องอดกลั้นไว้ด้วยขันติธรรมเป็นเลิศ คนหลายคนอาจจะมองไม่เห็นความดี แต่ตนจะขอเป็นตัวแทนของมวลมหาประชาชนประกาศให้รู้ว่านี่คือมนุษย์ผู้มีใจอันประเสริฐมีขันติธรรมค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพระสุเทพประภากโรค่ะ
ว่าไปแล้วสำหรับอาตมาและมวลมหาประชาชนชาวไทย มันเป็นการบังเอิญโยม วันนี้คือวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม วันนี้ของเมื่อปีที่แล้ว ที่หลังสถานีรถไฟสามเสน พวกเรามวลมหาประชาชนทั้งหลาย ได้จัดตั้งเวที เพื่อที่จะเรียกร้องความถูกต้องความเป็นธรรมเรียกร้องให้ธรรมะกลับคืนมาอยู่ในประเทศไทย เรียกร้องให้บรรดาผู้ปกครองบ้านเมืองทั้งหลาย ได้หันมายึดถือเอาธรรมะของพระพุทธเจ้า เป็นแนวทางในการปฏิบัติ และ วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีสองพันห้า ร้อย ห้าสิบหก จึงเป็นวันเริ่มต้นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ ครั้งประวัติศาสตร์ของมวลมหาประชาชนในประเทศไทย อาตมาขอเป็นตัวแทนของมวลมหาประชาชนเหล่านั้นประกาศให้รู้ว่า นี่คือ มนุษย์ ผู้มีใจอันประเสริฐที่เรียกว่าคนไทยผู้รักชาติรักแผ่นดินที่มีคุณธรรมมีขันติธรรมยึดมั่นในธรรมะของพระเจ้า และทำให้การต่อสู้ของมวลมหาประชาชนจบลงด้วยความ สะอาดด้วยความบริสุทธิ์และเห็นแสงสว่างของอนาคตของประเทศไทย หวังว่านักการเมืองปัจจุบัน ได้ที่จริงไม่ใช่นักการเมืองนะคณะรัฐบาลปัจจุบันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคณะรัฐมนตรีคณะสนช คณะสปชทั้งหลาย ได้โปรด ศึกษาธรรมะของท่านอาจารย์พุทธทาสแล้วได้ยึดเป็นสรณะตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อบ้านเมืองให้สมกับเจตนารมณ์ของประชาชนเรามวลมหาประชาชนทั้งหลายซึ่งบัดนี้ได้วางใจ วางใจให้เป็น ปลอดโปร่งแล้วแล้วก็เอาใจช่วยท่านทั้งหลายให้ทำงานเพื่อบ้านเมืองทุกคนก็ขอเอาธรรมะจากสวนโมกฝากไปถึงท่านทั้งหลายที่กำลังทำงานเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินด้วยให้มีกำลังใจทำงานอย่างคนที่มีธรรมะในหัวใจ แล้วนำความเจริญรุ่งเรืองปฏิรูปประเทศให้ได้สมดังเจตนารมณ์ของประชาชนทั้งประเทศก็แล้วกัน
ขอบคุณ
นี่คือรุ่นแรกนะคะที่ได้ทำพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ไปทั้งหมด สาม วันด้วยกันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นรุ่นที่สอง แล้วก็รุ่นที่สองเนี่ยรู้สึกจะมีแกนนำกปปสมาร่วมบวชด้วยกันหลายคนเลยทีเดียวค่ะ
ครับคุณวิทยาแก้วพระใด
คุณอิสระสมชัย
ครับคุณอ่าคุณออฟชื่ออะไรนะชวนนท์อินทรคมหันสุดครับ
นะครับ เอาเอาด้วยเหรอ
อ่าคุณออฟด้วยคุณออฟ
เอาด้วยครับ
อืม
ด้วยนะคะ
นะครับอ่ะขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส นะครับวันนี้กสทช.ปล่อยผีสักหนึ่งวันนะครับ
ฮะ
วันนี้ฮาโลวีนด้วยแล้วก็เป็นวันรำลึกความหลังด้วย
ครับ
นะครับ
อืม
พูดง่ายๆผม พูดพูดไม่ค่อยถูก วันนี้เจ็บคอ
วันนี้เสียงนุ่ม
อ
แต่ว่า
ฮะ
ืม
ขอบคุณแล้วก็เป็นเกียรติยศสำหรับชีวิตนะครับที่ได้ร่วมชุมนุมกับพวกคุณตั้งแต่วันแรกวินาทีแรกจนวันสุดท้าย
ครับ
ขอบคุณมากถ้าอยากรู้ว่าผมคิดไงไปอ่านใน Facebook ได้น
นี
นี่
ี่
่
เดี๋ยวนี้เล่น Facebook แล้วนะ
เขาเข้า Facebook แล้วนะแหม
เปล่าหรอกครับผมก็พิมพ์แล้วก็ผ่านอีเมลไปให้เขา
อ๋อ
นะครับ ช่วยบอกหน่อย Facebook Facebook
ต้น Blue Sky เอฟซีค่ะ
จ่ายเอฟ ซีเขียนเป็นภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษต้น Blue Sky เอฟ
อืมนะครับ
ซี ค่ะ พี่ต้นจะคอยเอาไปอัปเดต แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตว่าตอนนี้แผลที่ที่ปากเนี่ยร้อนในเนี่ยหายหรือยังเผื่อ
อ่า
หัวใจผม
ครับ
แฟนๆ
ยังใหญ่กว่ากำปั้นนะครับไม่ได้เท่ากำปั้นใหญ่กว่า
สวัสดีป้าสาวครัวระนองด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ อืม
ป้าสาวครัวระนองเนี่ยมาทำกับข้าว เดี๋ยวยกกระทะยกหม้อก้มๆเงยๆกระดูกสันหลังเคลื่อน
เออ
กลับไปอ่ะ
โอ้โห
หลายคนนะ
ต้องเอากระดูกที่สะโพกเนี่ยมาใส่ที่กระดูกสันหลัง
อืม
โอ้โห
ตอนนี้นอนพักฟื้นอยู่กับบ้าน จึงเป็นโอกาสอันดีที่ได้ดูฟ้าวันใหม่ทั้งวันเลย
เออ
<laughs>
แล้วก็อีกคนนึงพี่พี่ที่อยู่ครัวครัวของพี่เล็กสุราษฎร์อ่ะครัวครัวคุณสุเทพอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ฮะ ครัวลุงกำนันครับ
พี่คนที่ผัดพี่รู้พี่พี่เมตตาให้ข้าวผมกินทุกวันพี่แม่ครัวเชื่อไหมพี่ปูคุณหนิง
ฮะ
หลังอ่ะ แล้วก็ขาบวมหมดเลยเพราะว่ายืนผัดทั้งวันทุก
ครับ
โอ้ใช
ใช่ทั้งวั
วันทุกวัน
่ใช่ทั้งวัน
นเลย
พี่ผม
เลยอ่ะ
มื้อชนมื้อนะฮะ
รักพี่มากเลยพี่เล็กสุราษฎร์ด้วยคือต้นเวลาไม่มีอะไรจะกินนะครับต้นก็จะเดินลงจากเวทีล้อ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 ไปขอข้าวในกล่องโฟมเขากิน
อืม
ครับ
ทุกวันนะครับ
อืมค่ะ
ก็ เป็นประสบการณ์อย่างที่บอก
ครับ
ผมจะไม่ลืมเลยเกียรติยศครั้งนี้ที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล
ครัวสมุยพะงันก็แกงหน่อไม้อร่อยมากนะฮะ
ทุกๆครัวเลยค่ะ
ครัวกระบี่
ใช่ครัวกระบี
เออ
ลืมไม่ได้เลยขนมจีนน้ำยาผมไปกินเกือบทุกคืน
่
ใช
เลยภรร่ยาท่านอาคมเองชวนเมตตาผมที่สุด
ครัวยะลาเปิดดึกที่สุด
อืม
ตีสองยังผัดให้กาดกินอยู่ อืม
อืม
ขออภัยมันพูดครบไม่ได้ทุกครัวหรอกครับแต่ว่าผมเชื่อว่าท่านจำผมได้เพราะผมไปขอข้าวท่านกินทุกวันเลย
มันพูดไม่ครบอะครับ ครับ
นะครับเพราะ คือปกติชอบเผ็ดๆอยู่แล้วไงโอ้โหพอเจอรอบนี้เข้าไปมันบะลืมมาเลยนะครับขอบพระคุณจริงๆ
ครับ ครัวปทุมธานี ดรเกียรติศักดิ์ส่องแสงก็มา
เออ
ค่ะ
พูดไม่หมดหรอกครับพูดแบบแต่ว่า
ทำ อืม พูดไม่หมด เอาเป็นว่าไปคุยกันต่อที่สมุยก็แล้วกันนะครับ
เออ
สี่วันสามคืนคุยกันให้หนำใจนะฮะ แต่เป็นกิจกรรมตามรอยท่านพุทธทาสนะครับ ใครสนใจที่จะไปเรียกว่าทัศนศึกษาก็ได้ คือไปดูเส้นทางชีวิตของท่านอาจารย์พุทธทาส ตั้งแต่ตลาดพุมเรียงสุราษฎร์ธานี จนไปถึงวัดทานน้ำไหลที่หนึ่ง วัดทานน้ำไหลที่สอง ก็คือสวนโมกในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ไปที่เกาะสมุยด้วยนะครับ สี่วันสามคืนระหว่างวันที่เท่าไหร่วะนะ
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
อืม
อ่า
ธันวาคม
ใช่
ช่วงวันหยุดรัฐธรรมนูญพอดีนะคะ
ห้า
ใช่ใช่ใช่
นะครับสิบ
ช่วงนั้น
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามแต่พูดง่ายๆท่านโทรมาวันนี้ก่อนศูนย์สอง
ครับ
สามศูนย์แปด ศูนย์ห้าห้าห้าจองเลยแล้วเดี๋ยวใกล้ๆเราเรียกท่านขึ้นเครื่องบินเองเดี๋ยวผมดูแลให้
ครับ
อย่าอย่ารอกัน
คืออย่ารอ
อืม
เลย
เดี๋ยวเต็มแล้วจะเสียใจ
เต็มอีก
ใช่เพราะคนที่ไปเนี่ยรับรองเดี๋ยวมาคุยกันนะอุ้ยเป็นเรื่องเป็นราว
ขมงชงเฉง
พี่ปูครั้งที่แล้วไปตรังเนี่ย
แน่นอน ค่ะ
ครับ
พี่วิทยเยนเขารับหนึ่งร้อยหกสิบนะ
ค่ะ
ครับ
ถึงได้ถึงได้ ช้าได้แต่ครั้งนี้เขาบอกแล้วนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับบอกก่อนนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นโทรซะเดี๋ยวนี้ครับอียิปต์ก็รอท่านอยู่อ๋อ
ร้อยเดียวป่ะ ค่ะ
ครับ
อียิปต์วันนี้วันสุดท้ายแล้วรีบโอนตัง
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วอาหารการกินไม่ต้องห่วงนะคะพี่เอวิทยเยนเนี่ยเอาตำแหน่งหน้าที่หน้าตาตัวเองเป็นประกันเลยค่ะ
เอารูปร่างเป็นประกันเลยครับ
รูปร่างเป็นประกันว่าจัดเต็มเลยคุณเห็นด้วยนะพี่เอมาพูดถึงพี่เอพี่เอก็มาเลยนะคะ
นี่ปีที่แล้วนี่ปีที่แล้ว
นี่ปีที่แล้ว
นี่ปีที่แล้วที่ที่
เนี่ยค่ะ
ปีนี้เติบใหญ่ขึ้นอีกนิดหน่อยนะฮะ
สมุย พุงใช่ไหม
ค่ะ <laughs> แล้วก็
นี่
แล้วก็มีสุ
ปีนี้
แล้วก็
บุญเลี้ยงอีกเหมือนเดิม
พี่จุ้ยมาเหมือนเดิม
ยืนยันแล้วด้วยว่ามาแน่ๆ
ยืนยัน
อ่าเพราะเป็นคนสมุย
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะฮะ
ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 เบอร์เดิมนะคะ
ครับ
โทรมาได้เลยไม่ต้องรอกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียใจและเสียดายอีกนะคะ
ครับ
ท่านละ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับส่วนใครอยากพักเดี่ยวก็เพิ่มอีก ห้าพัน บาทเป็น สองหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
อืมอ่ะ
อ่ะ มาจน
จะพักก่อนไหมหรือจะไปเลย
พักได้ พักได้เพราะว่า
เออนะพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเราไป
สามสิบสองแล้ว
เดี๋ยวจะได้ไล่ข่าวไปรวดเดียวเลยนะครับว่า
เลย อืม โอเคครับ
ดีค่ะ
วันนี้มีมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้าง